ดูนี่ดูนี่
อื้อหือ
โอ้ เป็นไงล่ะ เต็มเต็มครึ่งตะกร้าครึ่งตะกร้า เป็นไงเป็นไงเอา ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผม มีตะกร้าอยู่3ใบนะครับผมนี่ครับผม ตะกร้า3ใบนะครับ วันนี้ผมจะพาทำอะไรไป ดูครับผมไป ผมจะเอาตะกร้าใบชมพูไว้ตรงนี้นะ วันนี้พามาดักปลาซิวนะครับผม ด้วยตะกร้านะครับทำมาแล้วนะครับไป เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเป็นยังไง ผมไม่ได้อะไรมากมาย ก็จะเอาตะกร้ามามัด กับเชือกหูนี้ แล้วก็เราดักแบบไม่ต้องลงน้ำนะครับ ง่ายๆครับผม ลงน้ำไปก็เดี๋ยวเปียกนะครับ เราไม่ลงดีกว่า นี่ เชือกจะยาวหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปกัน นี่ เมื่อเรามาถึงน้ำแล้ว เราก็ทำการ โยนเลยครับ ผม เดี๋ยวมันก็จะลงเอง นะครับ แล้วก็จะถ่วงอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับหวังว่าคงเห็นนะ นี่ครับผม เดี๋ยวเมื่อ อาหารมีกลิ่นออกเดี๋ยวปลาซิวก็จะมาลุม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 เดี๋ยวก็เข้าไปในตะกร้าของเรามาเดี๋ยว เราจะผูกไว้ นะครับ เราจะกล้าผูกไว้อย่างนี้เลย เพื่อไม่ให้มันหลุดลอยไปไหนนะครับ เดี๋ยวมันจะลอยหนี ไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานว่าตอนปลาเข้า นะครับว่ามันจะเข้าเยอะมาลุมเยอะลุมน้อยยังไง เดี๋ยวคอยลุ้นครับผม มา จุดที่2ของเรานะครับ จะดักไว้ตรงนี้ ฟับ นี่ครับ มันก็เป็น ของน้ำธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ มา มัดครับ เดี๋ยวหลุดหนี นี่ เมื่อมัดเสร็จ มาเสร็จแล้วครับ มาเสร็จก็โยนเลยครับ ปุ๋ม เดี๋ยวมันก็จะลงเองพลิกลงด้านเอง นี่ครับ แจ๋วเลยนะ เอาโฟมเอาอะไรไว้ข้างในนะครับเพื่อให้ปลาขึ้นหายใจนะครับ นี่แหละ สวยหรู แล้วก็ มาติด นะครับ ไว้เดี๋ยวมันลอยหนี ไป เดี๋ยวเราคอยสังเกตดูนะครับเดี๋ยวไปอีกหลังหนึ่งก่อนครับผมไป อีกอันหนึ่งก็มัดเชือกแล้วครับ นี่เป็นหมายกอไผ่นะครับ จะเอามา ไว้ตรงกอไผ่ โอเค เสร็จแล้วก็โยนเลยครับ ปุ่ม นั่น เรียบร้อย ไปเสร็จ เราก็จะ มัดกับหญ้าไว้ครับ เพื่อการมันหลุดลอยหนีนะครับ โอเค หลังนี้ย้ายตำแหน่งครับเพราะว่าเห็นตัวมันขึ้นตรงนี้เยอะเลยครับก็เลยย้ายมาตรงนี้ จะเข้าไหมเดี๋ยวคอยติดตามครับผมคอยลุ้นกัน ว่าตำแหน่งนี้มันเห็นตัวมันยุบยิบยุบยิบยุบยิบยิบเนี่ย เต็มให้หมดครับ ก็เลย ย้ายมาตรงนี้ตรงนู้นมันเงียบๆยังไงไม่รู้ ดูครับผม มันเข้ามาเต็มเลยแต่มันจะเข้าของเราหรือไม่นะครับ คอยลุ้นนะครับดูมาเต็ม ตะกร้าเลยรอบๆนอกๆนะครับ ระบบกลไกเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเข้าไหม โหแต่มันเยอะมากครับนู่น มาเต็มหมด อยู่ใต้ตะกร้าก็ดำเต็มหมดครับ เดี๋ยวเราลุ้นดูว่ามันจะ ได้มันไหม โอ้ยอย่างเยอะครับอย่างเยอะ โอเคครับผ่านไป เป็นวันเลยครับเพิ่งมาดูไปอยู่ตรงนี้นะตากล้อง พยายามเข้ามาแต่พอน่าจะมีตัวอยู่นะ มีหรือเปล่าเนาะ อู้มีเสียงมีเสียง โอ้ ได้เป็นโลเลย โอ้ ดูนี่ดูนี่
อือหือ
โอ้ เป็นไงล่ะ เต็มเต็มครึ่งตะกร้าครึ่งตะกร้า เป็นไงเป็นไง เอาเก็บครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก2อัน โอ้โห ครึ่งตะกร้าเลย มันเข้าเยอะจริงๆนะ เฮ้ยได้ผลครับได้ผลตะกร้าผมได้ผล ไปต่อ อีกอันนึงครับตลิ่งมันชันนะครับตากล้องอยู่ข้างบนนะครับ ไม่น่ามีนะ มีอยู่ ล้างน้ำ <laughs> อันนี้ นี่ อันนี้เข้าน้อยครับไม่ค่อยมีปลามั้ง แต่ตอนนั้นเยอะจัง ไปอีกอัน นะครับ ตรงนี้อีกอันนึงครับ มีหรือเปล่า อู้นี่ โอ้ ถือว่ามีนะอยู่นี่ อ๋อ เปิดผิดด้าน นี่ เห็นกันไหมเอ่ย ปลาไม่ค่อยเข้าครับ นี่ครับโอเค พอได้นะ อาหารมันน่าจะเก่าไป เดี๋ยวเราไปเทสรุปยอดกัน สรุปยอดของเรา ไม่มีถังใส่แบบเห็นจะๆเนาะ อยู่ประมาณ โลกว่าๆนะครับ เห็นชัดกันไหม นี่ โอ้โห ประมาณโลกว่าๆด้วยนะเนี่ย เยอะ มีปลาซิว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น โอเค ไป ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับ